ดัชนีสมรรถนะสิ่งแวดล้อม Environmental Performance Index หรือ อี พี ไอ เป็นตัวชี้วัดเพื่อประเมินว่าแต่ละประเทศมีผลลัพธ์จากการดำเนินการต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับใด โดยเป็นดัชนีที่ถูกพัฒนาขึ้น โดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยเยล และมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ซึ่งจะมีการประเมินทุก สอง ปี โดยมีค่าคะแนนตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย การที่ อี พี ไอ มีค่าเข้าใกล้ หนึ่งร้อย หมายถึงมีประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ดี ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นับว่าเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย เนื่องจากปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติได้ถูกใช้อย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี ในการพัฒนาประเทศ มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งป่าไม้ แหล่งน้ำ ผืนดิน รวมทั้งทรัพยากรชายฝั่ง ซึ่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ขาดการควบคุม เป็นผลให้ธรรมชาติเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อประชากรที่ยังต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิต สาเหตุการเสื่อมโทรมของธรรมชาตินั้น บางส่วนก็มีสาเหตุจากธรรมชาติเอง เช่น ปัญหาการสูญเสียที่ดินจากการกัดเซาะของน้ำ แต่สาเหตุใหญ่ก็ยังคงเป็นการกระทำของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่า ทั้งการใช้ในเชิงพาณิชย์ หรือการใช้พื้นที่ป่าเป็นที่อยู่อาศัย การขาดความรู้และความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การบำรุงรักษาหน้าดิน การใช้สารเคมี การเผาป่า การท่องเที่ยวที่กระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่ปะการัง รวมถึงการนำทรัพยากรทั้งแร่ธาตุและพลังงานมาใช้ประโยชน์ ซึ่งสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เมื่อนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ โดยขาดความตระหนักในการอนุรักษ์ ก็จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายลงไปอย่างง่ายดาย ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ และปัญหามลพิษด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนหลากหลายด้าน อาทิ มลพิษทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นไอเสียจากรถยนต์ อากาศเสียที่ปล่อยจากอุตสาหกรรมและการผลิตไฟฟ้า ควันจากการทำความร้อนที่ใช้เทคโนโลยีและเชื้อเพลิงชนิดไม่สะอาด วิธีการทำการเกษตร การเผาเศษซากพืชและไฟป่า การเผาขยะในที่โล่ง ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณภาพอากาศแย่ เกิดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งไอควันพิษเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน เช่น มีอาการระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ หายใจลำบาก ก่อให้เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ เช่น ภูมิแพ้ รวมถึงทำให้ผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ หรือโรคหัวใจที่เป็นอยู่แล้วแย่ลง นอกจากนี้อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น อาจทำให้บางพื้นที่กลายเป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดาร ขาดแคลนน้ำสะอาดในการบริโภคและอุปโภค ในบางพื้นที่อาจประสบปัญหาน้ำท่วมหนัก เนื่องจากฝนตกในปริมาณมากเกินไป ปริมาณน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น และทำให้พื้นที่อยู่อาศัยริมชายฝั่งทะเลได้รับผลกระทบโดยตรง มลพิษทางน้ำ ทั้งน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม และน้ำเสียจากบ้านเรือนต่างๆ รวมถึงการทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำ สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบทางเรื่องกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ การนำน้ำมาใช้ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งยังทำให้แหล่งน้ำนั้นกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคจำนวนมาก ปริมาณขยะพลาสติกที่เพิ่มขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นอกจากเรื่องของอากาศและแหล่งน้ำแล้ว ปัญหาขยะล้นเมืองก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของประเทศไทย โดยเฉพาะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว หรือ Single Use Plastic เช่น ถุงพลาสติก แก้วพลาสติก หลอดพลาสติก และกล่องโฟม ที่นำมาบรรจุอาหารจากการสั่งอาหารผ่านระบบออนไลน์ หรือ Food Delivery และกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อเกิดขยะชุมชนในปัจจุบัน ค่าคะแนนดัชนีสมรรถนะสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น สามารถบ่งบอกถึงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น รวมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเช่นกัน เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการดำเนินการเพื่อให้ดัชนีสมรรถนะสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยดีขึ้นได้ โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ลดการใช้เชื้อเพลิง เช่น ถ่านหิน ถ่านไม้ หินน้ำมัน หันมาใช้พลังงานทางเลือก หรือพลังงานสะอาด เช่น แก๊สโซฮอล ไบโอดีเซล เอทานอล แก๊สชีวภาพ การหมั่นบำรุงรักษาสภาพเครื่องยนต์ รวมถึงลดการเผาในที่โล่ง ทำการคัดแยกขยะ กำจัดขยะให้ถูกวิธี หรือมีระบบบำบัดน้ำเสียของตัวเอง เช่น บ่อดักไขมัน และบ่อเกรอะ และระบบบำบัดน้ำเสียขนาดเล็ก ลดการใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมี และยาปราบศัตรูพืช หันมาใช้น้ำหมักชีวภาพ สารชีวภัณฑ์ต่างๆ อย่างเหมาะสม เพื่อทดแทนการใช้สารเคมี ลดการตัดไม้ทำลายป่า ร่วมกันปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ดูแลเรื่องความหลากหลาย เรื่องนิเวศ นำขยะไปทิ้งข้างนอกอุทยาน ควรนำถุงสำหรับใส่ขยะไปด้วย ซึ่งสัตว์ป่าอาจนำไปกิน แล้วเกิดปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้ ไม่นำของจากธรรมชาติกลับ ไม่ว่าจะเป็นปะการัง ก้อนหิน ใบไม้ ไปจนถึงสัตว์น้อยใหญ่ อย่างปูเสฉวน ลูกปลา ลูกนก และอื่นๆ ด้านอื่นๆ เปลี่ยนจากใช้ถุงพลาสติกมาเป็นถุงผ้า นำแก้วน้ำดื่มและกล่องข้าวไปเอง เพื่อลดการใช้ขวดหรือแก้วพลาสติก รวมถึงบรรจุภัณฑ์กล่องโฟม ไม่ให้มีปริมาณขยะพลาสติกเพิ่มขึ้น ไม่ใช้หลอดพลาสติก สุดท้ายแล้วปัญหาสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยจะเป็นไปในทิศทางใดนั้น ต้องอาศัยการร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นจากเราทุกคน หากเราช่วยกันเปลี่ยนและแก้ไขกันคนละไม้คนละมือ จาก สิบ คนหรือ ยี่สิบ คน ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย คน และเป็น เจ็ดสิบหก ล้านคน เราทุกคนจึงต้องเริ่มจากตัวเอง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละน้อย ยอมสละซึ่งความสะดวกสบายบางอย่าง เพื่อรักษาไว้ซึ่งสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับคนรุ่นหลังต่อไป เพราะสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวในชีวิตประจำวันพวกเราทุกคน